สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูโมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับใบกิจกรรมค่ะ ในหน่วยชุมชนน่าอยู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ใบกิจกรรม หน่วยชุมชนน่าอยู่ กิจกรรมแรกนะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพชุมชนให้สวยงามค่ะ กิจกรรมต่อมาค่ะ ให้เด็กๆนะคะปะติดภาพร้านค้าให้สวยงามค่ะ โดยคุณครูแจกกระดาษแบบนี้ให้เด็กๆไปนะคะ กิจกรรมต่อมาค่ะ ให้เด็กๆนะคะ วาดภาพต่อเติมจากรูปสี่เหลี่ยมและระบายสีให้สวยงามค่ะ กิจกรรมต่อมาค่ะ ให้เด็กๆนะคะ วาดภาพชุมชนของตนเองค่ะ และระบายสีให้สวยงามค่ะ กิจกรรมสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือให้เด็กๆนะคะ วาดสถานที่ต่างๆนะคะ ที่อยู่ในชุมชนของเด็กๆเองนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อาจจะเป็นร้านค้า ธนาคาร โรงพยาบาล โรงเรียน อย่างนี้นะคะ แต่ละชุมชนของเด็กๆก็ไม่เหมือนกันนะคะ ค่ะ และสำหรับกิจกรรมงานประดิษฐ์ของเรานะคะ ในหน่วยชุมชนน่าอยู่นะคะ นั่นก็คือการประดิษฐ์ไอศครีมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีกระดาษค่ะที่เป็นช่องตารางแบบนี้นะคะ ไว้สำหรับทำเป็นกรวยไอศครีมนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเศษกระดาษนะคะ ให้เด็กๆไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีกาวค่ะ แล้วก็มีสำลี แล้วก็จะมีกระดาษที่เราฉีกไว้แบบนี้นะคะ เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แล้วก็จะมีสีค่ะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีที่กระดาษที่คุณครูให้เด็กๆไปนะคะ กระดาษแผ่นนี้นะคะ เราจะใช้ทำเป็นกรวยของไอศครีมนะคะ ให้เด็กๆระบายสีนะคะ ระบายสีให้ทั่วๆเลยนะคะค่ะ เมื่อเราระบายสีเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เด็กๆสามารถระบายสีตามใจชอบของเด็กๆได้เลยนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ม้วนทำให้เป็นเหมือนกรวยไอศครีมนะคะ ถ้าเด็กๆทำไม่ได้นะคะ สามารถให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยเด็กๆได้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ทากาวค่ะ ทากาวในส่วนของตรงนี้นะคะ ค่ะ เมื่อเราทากาวเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นกรวยแบบนี้นะคะ เด็กๆ จากนั้นนะคะให้เด็กๆนะคะนำกระดาษที่คุณครูให้เด็กๆไปนะคะ ขยำค่ะ ค่ะ เมื่อเราขยำเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆนำใส่ลงไปในกรวยแบบนี้ค่ะ เมื่อเราใส่ลงไปเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆนำสำลีนะคะ ทากาวนิดหน่อยนะคะ เด็กๆ เด็กทากาวนะคะ แล้วก็เอาใส่ลงไปค่ะ เพื่อไม่ให้มันหลุดนะคะ ค่ะ เมื่อเราใส่สำลีลงไปเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นไอศครีมแบบนี้ค่ะเด็กๆ จากนั้นนะคะ ให้เด็กๆนะคะ โรยท็อปปิ้งค่ะ นั่นก็คือกระดาษที่เราฉีกเป็นชิ้นเล็กๆไว้นะคะ ค่ะ เมื่อเราใส่ลงไปเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ ลองฝึกทำนะคะ แล้วก็ส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูดูนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาเด็กๆไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ